วิกฤตอย่างนี้ จะทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ย อาจจะฟื้นได้ และมีคนเก่าๆที่ คนดีมีฝีมือเนี่ย
กลับมา
เข้ามาอยู่ในพรรค
ค่ะ
จะเป็นตัวเลือกละกันนะ
ค่ะ
ในการเลือกตั้งหัวหน้าท่านอภิสิทธิ์เนี่ยท่านยังมีความรู้ความสามารถนะ
ค่ะ
ท่านเก่งนะ ทั้งทางต่างประเทศในประเทศเรื่องกฎหมาย
ค่ะ ผู้การแต้มล่ะคะ จะกลับพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าคะ แต่วันนี้ไทสีอะไรคะเนี่ย
ผมประกาศไปแล้ว
ว่า
ว่าไม่เล่นแล้วพรรคพรรคการเมือง
อา
พรรคในการเล่นการเมือง
อาแต้มวันที่ สิบแปด ตุลาวันเสาร์เนี้ยค่ะ มันจะมีเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองหนึ่งอัน ก็คือ มันจะมีการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ คนต่อไปหลังจากที่หัวหน้าคนเดิมก็คือ เอ่อ พี่ต่อท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนลาออกจากหัวหน้าพรรค พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็คือว่าเป็นพรรคที่อายุมากที่สุด แปดสิบ ปีอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นพรรคที่เคยยิ่งใหญ่มาก่อน หลายคนก็เลยจับตาแต้มว่า คนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคคนต่อไปเนี่ย จะเป็นใคร
ที่จะมาถามผมทำไมเคยอยู่ไหมล่ะพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
ก็ก็เคยอยู่เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่เคยอยู่
อ๋อ
ดังนั้นคนเคยอยู่เนี่ย
ค่ะ
สามารถจะรู้ดี ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ที่มันผ่านมาเนี่ย มันอาจจะล้มเหลวหรืออาจจะไม่ได้รับความนิยมอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
แล้วต่อไป
อืม
อาจจะได้รับความนิยมอย่างไรในวันที่สิบแปดต่อไปนั้น
ค่ะ
หลังจากวันที่สิบแปด
เพราะว่า เอ่อ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมันมีสองประเด็นนะแต้ม ก็คือว่า หนึ่ง การจะกลับมาของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กลับมาหรือไม่ ลุ้นกันก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันอาจจะมีกระแสข่าวมากเลยว่าอภิสิทธิ์เตรียม
อืม
คัมแบ็ค กลับนั่งมานั่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ แต่เอาจริงๆแล้ว สิบแปด ก็ต้องไปดูว่ามาจริงหรือเปล่า
คือคือถ้าเดิมพันเขาบอกผิดกฎหมาย
อ๋อค่ะ
แต่นี่เรามาดีดหูเรือหูกันดีกว่า
<laughs>
ผมมองว่าผมมองเชื่อเลยพันเปอร์เซ็นต์ผมว่าท่านอภิสิทธิ์กลับมา ที่กลับมาเนี่ยไม่ใช่ว่าท่านกระสันเล่นการเมืองไม่ว่าท่านกระสันเรื่องอื่น
อาค่ะ
แต่ผมมองว่าท่านมี อะไรเขาเรียกอะไร
อุดมการณ์เหรอคะ
อุดมการณ์
อุดมการณ์ทางการเมือง
ที่ที่จะมา ทำช่วยเหลือประเทศชาติ
อืม
และก็มากอบกู้
อืม
พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
ผมมองมุมนี้มากกว่า
อา
เพราะท่านอภิสิทธิ์เนี่ยท่านยังมีความรู้ความสามารถนะ
ค่ะ
ท่านเก่งนะ ทั้งทางต่างประเทศในประเทศเรื่องกฎหมายแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ
เอาเลยพูดเลยว่า
อืม
สังคมไทยอาจจะไม่ชอบคนแบบนี้
ค่ะ
ถ้าท่านอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นอยู่เกิดที่ประเทศอังกฤษเนี่ยท่านอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นนายกยาวเลยนะ
อา แต่มันก็ไม่ได้ไง เพราะท้ายที่สุดแล้ว เขา ก็เป็นคนที่อยู่ประเทศไทยแต่
ก็ใช่ ดังนั้นเราก็ต้องยอมรับไง
ค่ะ
ลองยอมรับกติกาของประเทศไทยว่าคนไทยชอบมุมมองไหน
อืม
ชอบคนลักษณะอย่างไร
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าเมื่อถ้าอภิสิทธิ์เป็นจริง
อืม
ผมว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ทางพรรคประชาธิปัตย์และเผลอๆทางการเมืองด้วยนะ
ค่ะ จริง ๆ หนูจะแอบกระซิบอาแต้มนะ ก็มีคนกระซิบมาเหมือนกันว่า ที่อาแต้มทายว่าจะกลับมาสัก พันเปอร์เซ็นต์ เหรอคะ พันเปอร์เซ็นต์
พันเปอร์เซ็นต์
อา ก็ ก็น่าจะเป็นไปตามข่าวที่ ที่อาแต้มบอก แต่ประเด็นก็คืออาแต้มมองว่า นอกจากกลับมาแล้วเนี่ย มันจะมีการแข่งขันไหม หรือว่าน่าจะได้คะแนนแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไม่มีคู่แข่งขัน อภิสิทธิ์รอบนี้กลับมาเตรียม คัมแบ็ก เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เอ่อ แน่นอน
คือต้องรู้พรรคประชาธิปัตย์พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคยึดประชาธิปไตยมากที่สุดไอ้พรรคอื่นที่บอกมีประชาธิปไตยเนี่ยไม่ได้ครึ่งของประชาธิปัตย์
อา ค่ะ
ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเล่นการเมืองเนี่ยกว่าผมจะได้มาทำเนี่ยผมต้องเข้า
อืม ผ่านกระบวนการใช่ไหมคะอืม
ประชุมขบานกระบวนการเยอะแยะมาก
ค่ะ
นะถึงจะจะเข้ามาทำงานในพรรคได้หรือเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์ได้
อืม ค่ะ
ดังนั้นในการเลือกวันนั้นผมเชื่อว่าหลักประชาธิปไตยต้องมีคนขึ้นแข่งขัน
น่าจะมีคนเสนอตัวเข้าแข่ง
เสนอตัวเข้าแข่งขันแต่จะเป็นคนไหนจะมีบารมีหรือไม่หรือมันจะเป็นวิธีการหรือจะเป็นการทำงานเพื่อให้สอดคล้องกับประชาธิปไตยก็แล้วแต่ผมว่าน่าจะมีคนขึ้นแข่งขัน
อืม แต่ว่า
ไม่แน่นะอาจจะเป็นผมก็ได้นะ
ฮั่นแน
เออ่ อ้าวจะรู้ได้ไงเราถึงวันนั้น
ไอ้ที่เขาปิดกันเงียบ ๆเนี่ยอ้าวก็ยังทำแต้มต่ออยู่ไม่ใช่เหรอ?
เออหรือ หรือแต่หรือบางคนบอกว่าจะมีผู้หญิงแข่งขันคนหนึ่งคงไม่ใช่ดรุณวรรณ
ค่ะ เอ๊ะ <laughs> นี่แต่ แต่จริง ๆ เขาเปิดตัวแล้วอาแต้ม เสอ้าย
อ่า
เสอ้าย เสอ้ายเขาเปิดตัวแล้วค่ะว่า
นะไม่รู้ไม่รู้
สิบแปด เนี่ยเขาลงแข่งเป็นหัวหน้าพรรค
แต่เขาปิดความลับเราก็เอาความลับว่าเปิดเออเปิดแล้วอ่านี่แหละก็คือหลักประชาธิปไตย
เขาเปิดแล้วเมื่อเช้าเขาก็มาเปิดในรายการแล้วว่า เขาพร้อมลงแข่งท้าชิงเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ พร้อมแข่งขันกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยข้อบังคับพรรคอาแต้ม ก็คือว่าการที่จะได้เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย มันไม่ได้มาจากคะแนนของ เอ่อ มันมี voter แล้วกันเนาะมีทั้งอดีตสส
ใช่ใช่
อดีตรัฐมนตรีสมาชิกพรรคประธานสาขาพรรคเนี่ย มันมีสัดส่วนคะแนนอยู่ แต่แต้มคิดว่าความที่หัวหน้าอภิสิทธิ์เนี่ยเนาะ พวกเราเรียกกันว่าหัวหน้าอภิสิทธิ์แล้วกัน เพราะว่าในฐานะที่เคยอยู่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย คิดว่าการที่ไม่ได้อยู่พรรคนานๆเนี่ย จะสามารถบริหารจัดการคะแนนเหล่านี้เนี่ย ให้มาเทฝั่งอภิสิทธิ์ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำและนำไปสู่ชัยชนะได้ไหม
ผมผมมองว่าไอ้การจะเทได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ตัวตน ผมมองว่าสมมติถ้าอภิสิทธิ์จะได้เนี่ย
ค่ะ
คนเนี่ย หรือ voter หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขารักศรัทธาอภิสิทธิ์
แต่มันไม่พอมันก็ออกกันไปเยอะแล้วนะ
ยังไงยังไงก็ได้
แต่ว่าจริง ๆ อะ สส กรรมการบริหารพรรคชุดเนี้ย มันเป็นคนของพี่ต่อเฉลิมชัยไงคะ
ไม่เป็นไรหรอก
อ่า ถ้าเฉลิมชัยไม่ ไม่ไฟเขียวก็ยากเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ต่อน่าจะ control คะแนนเสียงส่วนใหญ่ได้ ถ้าสมมุติว่าวันนั้นอภิสิทธิ์ได้กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์จริง ๆ ผู้การแต้มมองแบบคนนอกแล้วกันเนาะ มองแบบสื่อ เพราะเราก็ไม่ได้เกี่ยวโยงอะไรกับพรรคแล้วเนี่ย คิดว่าประชาธิปัตย์มีโอกาส ฟื้นไหมคะ?
คือผมมองว่าอันครั้งแรกเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่ฟื้นเพราะการแข่งขันเนี่ยมัน
อืม อืม
มันสูงท่านอภิสิทธิ์ก็ทิ้งไปนาน
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าบารมี
อืม
และปัจจัยทางการเมืองเนี่ยซึ่งขณะนี้เนี่ยทุกพรรคการเมืองเนี่ยมันเซหมด
อืม
เซหมดนะ
ค่ะ
หลายพรรคจะต้องเลิกไป
อา
เผลอๆหลายพรรคอาจจะมีสสคนเดียวก็ได้
พรรคเฉพาะกิจที่เกิดขึ้นอา
เอาที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างบางพรรคเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มีสสอยู่ในมือเนี่ยได้ข่าวเหลือสิบ สิบห้าคน
เอาเข้าจริงก็
อาสิบคนนี่นี่ในก่อนเลือกตั้งอีกไม่กี่วันเผลอๆอาจจะเหลือคนเดียวหัวหน้าพรรคก็ได้
อา
อ่าบางพรรค แยกออกเป็นสองปีกแล้วตอนนี้เหลือหัวหน้าพรรคคนเดียวเลยนะที่ในพรรคอ่ะ
ค่ะ
แล้วผมถามว่าก็จะอยู่ยังไง
อืมๆ ค่ะ
ก็ต้องกระโดดรวมไปที่อื่นใช่ไหม
อืม
ดังนั้นผมว่าวิกฤตอย่างนี้ จะทำให้ประชาธิปัตย์เนี่ย อาจจะฟื้นได้ และมีคนเก่าๆที่ คนดีมีฝีมือเนี่ย
กลับมา
เข้ามาอยู่ในพรรค
ค่ะ
แสดงบทบาทได้แฟนคลับหรือ
อืม
สมาชิกอาจจะกลับเข้ามา
เรียกคนรักประชาธิปัตย์ที่อดีตคนเคยรัก
ครับแต่อาจจะบอกจะมาได้ที่หนึ่งของของการเลือกตั้งคงไม่ได้แต่ผมว่าจะเป็นตัวเลือกละกันนะ
คงคงก็ยาก คงยาก ค่ะ
ในการเลือกตั้งของหน้า
ของฝั่งอนุรักษ์นิยมเนาะ แต่ประเด็นก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่าต่อให้อภิสิทธิ์กลับมา
ครับ
แต่ถ้า อภิสิทธิ์ไม่สามารถ หัวหน้าอภิสิทธิ์แล้วกัน ไม่สามารถเอาคนใหม่ ๆ มาเติม ก็น่าจะยากนะ
ก็ต้องตอนนั้นก็ต้องแล้วแต่ท่านพิสิทธิ์
ถูกไหมคะ? ค่ะ
ว่าการมาบริหารประเทศเทศ หรือการมาเป็นผู้นำประเทศมันต้องมุมมองทั้งหลายมิติ
คราวนี้ อืม
ถึงมิติคนที่เก่าที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์และต้องเอาคนรุ่นใหม่ที่เขาอยากจะแสดงออกเขาอยากจะเห็นประเทศเดินหน้าไปอย่างไร
ค่ะ อา อืม ค่ะ
ท่านอภิสิทธิ์ก็ต้องเอาทั้งสองมุมเข้ามา
ค่ะ
มาผสมผสานการทำงาน
เอาประสบการณ์คนเก่า
ให้มากขึ้น
แล้วก็เติมคนใหม่เข้ามา
คนใหม่ขึ้นมา
เพื่อให้ได้มุมมองใหม่ ๆ แล้วก็ทำให้พรรคมันดูเปลี่ยนแปลง
ใช่ ใช่
อา คำถามสุดท้าย เมื่อกี้บอกว่าคนเก่ามีความรู้ความสามารถจะทยอยกลับมา ผู้การแต้มล่ะคะ จะกลับพรรคประชาธิปัตย์หรือเปล่าคะ แต่วันนี้ไทสีอะไรคะเนี่ย
ผม ผมประกาศไปแล้ว
ว่า
ว่าไม่เล่นแล้วพรรคพรรคการเมืองพรรค
อา
พรรคในการเล่นการเมือง
อา
เพราะผมเข็ด
อย่าอย่าให้รู้นะ
ผมเข็ด
สรุปไม่กลับแน่นอน
นี่ครับ
อย่าเห็นนะว่ากลับไปอะ
ครับ วันนั้นไปกินกาแฟ
อ๋อ แวะไปกินกาแฟ
ที่อเมซอน
ค่ะ